สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านหนองบัวใหญ่ ก่อนจะเข้าไปดูวัวชนเราก็ต้องแวะซื้อของกินก่อน โดยเฉพาะเหนียวไก่ที่ขาดไม่ได้ หน้าบ่อนวัวมีของกินมากมายให้เลือกซื้อ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศหน้าบ่อนวัวกันก่อนนะคะ เมื่อมาถึงหน้าประตูก็ต้องซื้อบัตรกันก่อนค่ะ แต่ถ้าหากต่ำกว่า 18 ปีเข้าฟรีได้เลยค่ะ แค่โชว์บัตรประชาชน เมื่อเข้ามาถึงก็เลือกดูที่นั่งที่ต้องการได้เลยค่ะ ตอนเข้ามาก็จะเห็นวัวชนแบบนี้เลยค่ะ เมื่อวัวชนเสร็จตอนเย็นก็จะมีคนมาเคลียร์สถานที่กวาดขยะและรถไถมาไถดินเพื่อให้ดินเสมอพร้อมชนต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ จบ vlog นำเสนอสนามกีฬาชนโคหนองบัวใหญ่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย